สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับณวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ของการหลบหนีออกจากร้านอิเล็กทรอนิกส์ของนายเอ็มครับทุกคนอ่า ซึ่งร้านนี้ครับ คนเจ้าของร้านครึ่งก็คือ นายเอ็มนั่นเองชื่อเอ็มซึ่งเป็นเจ้าของร้านอิเล็กทรอนิกส์แห่งนี้ครับ เขาว่ากันว่านายเอ็มเนี่ยมีความผิดปกติทางสมอง ก่อนที่สิมาเปิดร้านขายอิเล็กทรอนิกส์พวกโทรศัพท์พวกหยังสิเนาะอืม แล้วว่าดีขึ้นดีครับทุกคนเอ่อเห็นเขาว่าน้าเอ็มได้จับตัวเด็กน้อยที่เขาไปซื้อโทรศัพท์ ไปขายอยู่หลังร้านแบบทารุณกรรมเลยครับทุกคนหูยบอกมาแล้วน่ากลัวมาก เบิ่งจากลักษณะร้านครับทุกคนค่อนข้างที่จะแบบเรียบง่ายเฉยๆนะทุกคน มีแค่ตัวอักษรเดียวที่มีชื่อว่าเอ็มนั่นเองนะครับทุกคน และรอบข้างร้านนี่คือมีร้านใดตั้งใกล้เคียงเลย เพราะว่าเขาย่านมื้อนึงนี่รายได้ก็บ่ถึงกับหลายของร้านนี้นะอยู่ที่สองร้อยบาท บูลลี่เกินไป ถ้านายอยากรู้ว่ารายได้กี่บาทแล้วก็เข้ามาที่ร้านฉันดูสิ อืม ช่วงนี้โทรศัพท์เห็นแหลกบ่อยๆ เล่นเกม Roblox ไม่เสถียร มาร้านเราได้นะ ร้านเอ็ม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ มาสิไม่กลัวมาเลย โอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเขาไปเล่น map นี้กันดีกว่าครับ ไปกันเลย ชึบอื้อหือ นั่นไม่มิสเตอร์เอ็มเขาต้องการไปพ้อเขา ว้าวทุกคน ทุกคนดูสิ มีแท็บเล็ต มีโทรศัพท์ โอ้โห เลิศ และไม่เพียงแค่นั้นครับทุกคน ยังมีโน้ตบุ๊กพร้อม ว้าวสมกับเป็นร้านอิเล็กทรอนิกส์ของแท้ และโซนี่ครับดูว่าที่เป็นออกอู้ อันนี้เขาก็สามารถจ่ายเงินด้วยตนเองก็ได้เช็คเขาด้วยตนเอง เอาละมาสิไหนว่าเจ้าของร้านที่น่ากลัวจนใจ ตรงนี้ตรงนี้ สนใจเครื่องไหนสอบถามได้นะครับ เอ้ยจริงเหรอ ไหนพูดคุยดูสิ ชึบ ทำไมมันมืดแบบเนี้ย เกิดอะไรขึ้น อ้าว what เจ้าของร้านหายไปครับผมนายเอ็มหายไป หรือว่าคำเล่าจากชาวบ้านสิเป็นความจริง บางที่ร้านนี้อาจจะบ่ได้เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย อาจจะปิดตัวไปโดนแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นอาจจะเป็นแค่ภาพลวงตาความหลอนของเราเนาะครับเนาะทุกคน อันนี้ก็บ่รู้กัน เจ้าของร้านพอดีผมมาซื้อโทรศัพท์อยู่ไสระบาดนี้เว้ากันอยู่เอ้ย ไฟดับ ชิบหายแล้วโอ้ยแกล้งกันแบบนี้ไม่ได้นะพี่ โอเค รู้สึกว่าห้องนี้เขาที่เขาเขาที่เขาไปได้ครับผม ว้าว แล้วเขาต้องเดินหน้าไปฝั่งนี้ครับ นี่ไงเครื่องเปิดไฟ เปิดไปแล้วสิครับ โอเค ไฟกลับมาแล้วครับผม รู้สึกว่าร้านนี้จะมีความแปลกประหลาดอยู่นิดหน่อยนะทุกคนนะ ว่าแต่เฮ้ย ช่องระบายอากาศเปิดอยู่เขาคิดว่าน่าจะเข้าไปได้ มันเป็นการเดิมพันที่ปลอดภัยที่สุด โอเค เพื่อตามหาเจ้าของร้านเขาต้องลงทุนไปถึงขนาดนี้เชียวนะ โอ้โห เขาวงกต ผมไม่ชอบตรงนี้เลยเอาจริง เพราะว่ามันแบบวนไปวนไปวนมาแล้วก็พอกับโทรศัพท์ อันนี้เขาก็สามารถเก็บได้ครับทุกคน สิ่งที่เขาต้องการโทรศัพท์ตอนนี้อยู่ที่สิบเครื่องนะเขาก็สามารถเก็บไปได้เลย โอเค ตอนนี้เขาทำการหาเจ้าของร้านก่อนครับคันเขาพอแล้วเขาก็จะสอบถามเขาว่า เป็นหยัง คือต้องเฮ็ดโตแปลกๆแบบนี้พร้อมเออ มันคือหยังต้องการอิหยังกันแน่คันมีความเป็นปกติหรืออิหยังก็แล้วแต่ ผมจะโทรแจ้งตำรวจ โอ้ นี่มัน อะไรเนี่ย ว้าว ทุกคนเราเจอกับเออ ท่อระบายอากาศที่มีความเป็นสารพิษครับผม เขาต้องระวังจุดนี้เป็นอย่างมากอาทึบต้องรู้ว่าโอ้โหทุกคน เอาจริงมันโดดยากอยู่นิดหน่อย แต่โดดยากขนาดนี้อาทึบอ๋อ แล้วมันจะไปยังไงอะทุกคนเอาจริง แล้วก็หลุดแมป ผมคิดว่ามันอาจจะมีเอ่อเส้นทางที่แบบ เอ่อจังไหนวะเส้นทางที่เขาจะสามารถปิดได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ไปไม่ได้แฮะ ชึบแบบนี้ใช่ไหมอ๋อ ต้องค่อยๆดูแบบนี้ เออ นี่อ่า จุดที่เขาจะสามารถดูไปได้ครับเขาต้องมาอยู่ต้นต้นหมองนี้ครับผมจะเห็นได้ว่ามันเป็นแบบเป็นเลี้ยวเล็กเลี้ยวแหลมเนื่องจากแรงดันไปอย่างรุนแรงมันจะเห็นแบบบ่ได้กระจายออกจังหมองปลายมันครับทุกคนเห็นบ่หมองปลายมันสิกระจายออกไปเขาดูดปุ๊บเขาสิโดดบ่บิด นี่คือจุดที่เขาจะต้องผ่านมาหมองนี้ครับ ก็คือตรงบริเวณต้นทางหมองนี้มันครับ แนะนำมาหมองนี้เลย โอเค จากนั้นครับผมเขาต้องมาทำการไต่หมองนี้ครับผมอาจืบกระโดดข้ามมาเป็นไต่ <laughs> ไต่พะนะนี่เป็นเป็นทอขึ้นสนิมอุ้ยทุกคนเอาละฟ้าวไปหาเจ้าของร้านกันดีกว่าครับ เจ้าของร้านนี่สักเฮ็ดตัวแปลกๆสักเฮ็ดแปลกๆแบบนี้ผมจะโทรแจ้งตำรวจได้บาทที่นี่อืม <laughs> ตก อ้ายไปก็ตก เอ้ยท่อนี่เป็นค่อนข้างจะลื่นถ้าลื่นลื่นมากขอตะนิดนิดหน่อยยังดี เพื่อที่จะไม่ให้ลื่น โอเค เดี๋ยวข้ามไปตรงนี้นะฮะทุกคนเขาต้องคอยเล่นนะคันคืนผมผ่านแต่ยังตลกนรกแบบนี้ผมก็ตกตลอด อ๋อจะบ้า เอาละค่ะมาเรียบร้อยแล้วถือเก็บโทรศัพท์ เออ นี่ละทุกคนของเก็บของ เข้าไปข้างในโอ้โห รู้สึกว่าห้องนี้จะเป็นของเก็บสต็อกโทรศัพท์ครับทุกคน และเขาที่เขาได้มาเนี่ยเขาจะเอาไปขาย ขายต่อ โอเค ข้างในครับรู้สึกว่าจะมีกล่องมากมายหลายกล่องมากๆเลยครับทุกคน แต่ว่าก็ไปบ่ได้อะรู้สึกว่าเขาจะต้องเฮ็ดอย่างบางอย่างอ๋อเปิดเครื่อง เปิดเครื่องคืออะไรอะลองเปิดดูจึ๊บโอเค เป็นการเปิดไฟครับ ว้าวนี่เป็นห้องเก็บสต็อกสินค้านะฮะทุกคนนะ โล่งมาก เอาจริงบน liminal space เลยครับ เห็นปะ อุ้ยน่ากลัว อันนี้ เอ้ยถือล็อก จะว่าเสียเขาหากุญแจเด้อ เอาละทุกคน หลังจากที่เขาเปิดไฟแล้วเขาต้องมาทำการหากุญแจอีกครับ อ้าวไม่ก็กุญแจอยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวหาก่อนนะ อืม กุญแจกุญแจ หายก็เกมอะไรอีกเลยอ่ะ เกมอย่างก่อนที่เขานำหาแบบปุ่มอ่ะ ปุ่มสวิตช์อ่ะ โอ้ยทุกคนกุญแจอยู่ไหนอ่ะ บอกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ต้องหากุญแจใช่ไหม
A few moments later.
บางที่ผมคิดว่ากุญแจอาจจะอยู่มองบริเวณนี้บ่วะ ไม่แน่ใจอ่ะ ผมหาเกือบเบิดเราบ่มีเลยอ่ะ แต่จะอยู่บริเวณไหนกันแน่อ้าไม่จริง กุญแจ แจหายากมากครับผม อือหือ จะหายากขนาดนี้ โอ้ยทุกคนหากุญแจพอวะ นี่ไงทุกคน กุญแจอยู่กล้องนี่ โอ้โหกว่าจะหาแทบตาย ล้มลุกคลุกคลานอันนี้ ผมเดาได้เลย อืม นายเอ็มต้องเรียนมาหาเขาแท้มา มาลุ้นกัน โอ้โหปิดมืดขนาดนี้มีอะไรอ้า มันมาแล้วโอ้ คิดจะขโมยโทรศัพท์ฉันไปอย่างนั้นเลย ไอ้ SGOT LAND ฉันรู้นะว่านายชื่อจริงชื่ออะไร ชื่อหยังธนาศักดิ์โอ้ยไม่จริงโอ้ my god โอ้โหฐานที่เขาวงกตซะเหลือเกิน ตั้งตั้งตั้งจุ๊บจุ๊กจุ๊กนิดหน่อยโอ้เก่งมากนะเนี่ยที่จุ๊กเก่งจะเล่น Roblox มาเยอะเฮ้ยทันไหมทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ยโอ้โหตัดรอบสองตัดรอบสองอ่ะ โอ้มันจะวิ่งไล่เราไปถึงไหน อือฉันจะโทรแจ้งตำรวจฉันออกไม่ได้ด้วยทุกคนลูกศรที่ไปทางนี้จึ๊บ เกือบดึงคอเสื้อมันได้แล้วเมื่อกี้นี่น่ะ มาสิมาสิ ตายแล้วทุกคนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอือจะมานี้เลี้ยวขวาถือเฮ้ยมันเก่งมากคิดจะนี้เหรอลองดูสิ เอาขโมยโทรศัพท์ฉันไปสี่เครื่องฉันไม่ยอมไม่ยอมมาถือเออเลิศ เกือบรอดอุ้ยทุกคนสวดหลุดเลยว่านี่แม่ง ตั้งเขาวงกตอีกต่างหากนะกันห้องคืนหยุดว่างันนี้เรียบร้อย เอาละครับทุกคนรู้สึกว่าเขาใส่เขาไปไฟฝั่งนี้ครับข้างล่างครับทุกคนรู้สึกว่าจะเป็นแสงสีขาวอันนั้นเป็นหน้าจอโทรศัพท์แท้ เฮ้ย เจอโทรศัพท์เครื่องหนึ่งขโมยไปอีก แต่หาเครื่องแล้วอ๋อ โทรอีกแล้ว อันนี้ครับค่อนข้างที่สีมีความรื่นนิดหน่อยนะฮะ ต้องใจเย็นๆในการไต่ใจเย็นในการไต่ไต่ไปเออเลิศ ค่อยไต่ไปไต่ไปแบบนี้เออ ชืบโอ้โหมาเจอกับอันนี้อีกแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ ชึบหืม ฮึบโอ้ยอึบหืม แต่ละทีมันลุ้นมากเอาละครับทุกคนเข้ามาอยู่ใจกลางของเอ่ออันนี้แล้วนะครับทุกคนสิ่งที่เขาต้องเห็นคือไต่ขึ้นไปวันนี้ครับ ชวับแบบนี้ชึบ ชึบโอ้โหคือไต่ยากนิดนึง เขาต้องการดีๆทุกคนเขาต้องค่อยๆไต่ ขึ้นพาดตัวลงไปนี่เรียบร้อยตรงนี้ชึบ ชึบเออทุกคนข้างหน้าข้างหน้าชวับเอาละทุกคนมาถึงจุดเลี้ยวเล็กเลี้ยวแหลมมีจุดเซฟไปเนี่ยไม่รู้แต่ที่เรารู้คือต้องระวังนะฮะ ค่อยไป ค่อยไป อะชืบ ชืบ ชืบฮึบเออเลิศ จังหวะนี้ครับดูซิว่าที่พ่อครับโอ้โหกับดักแล้วเนี่ย เป็นหนามได้ไงโอ้โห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 พลาดนิดเดียวบอกเลยได้ไปเฝ้าอยู่บนสวรรค์แน่นอนแน่นอนโอ้โห เกือบเกือบไปแล้ว เอาละครับทุกคนขึ้นมาบันไดครับ นี่บันได โอ้โห บันไดก็ยาวซะเหลือเกิน แต่ละแต่ละหมองนี่ โคตรโอ้โห หมองที่เขาเรียกนี้ว่านี่โคตรรุ่นนะเอาจริงๆ เอาละมาถึงหม่องก่อสร้างโทรศัพท์แล้วนี่เขาจะได้เรียนรู้ความง่ายว่าวิธีการผลิตโทรศัพท์เอ๊ะ วัดดีนายเจอกันอีกแล้วนะ เจอกันอีกแล้วสวัสดียินดีต้อนรับสู่สู่อะไรอะ ยังไงอะพี่ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ้าว what ไม่ใช่นี่เหรอตกใจหมดเลยว่าอะไร นี่นะถูกขังไว้นี่เหรอใช่แล้ว เอ้ยขอให้นายโชคดีนะไปรีบออกจากที่นี่ไปแล้วแสดงว่านายเป็นดวงวิญญาณที่นี่สินะ ขอโชคดีขอให้ได้ไปผุดไปเกิด เฮ้ย ตกอีกแล้วตกวงเก่าอีกแล้วอืมซุ่มซ่ามเงงะนะเนี่ย เอาละทุกคนว่าน่าจะเป็นดวงวิญญาณของผู้โชคร้ายนะครับที่โดนนายเอ็มฆ่าไปครับผมลูกค้าประจำลูกค้ารายเก่ารายเดิมโดนฆ่าไปแล้วสองคนครับ จังหวะนี้ฮะขึ้นมาตรงนี้ฮะทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะสายพันธุ์ลำเลียงครับผมอ๋อ อุ้ยเออเจอเออเจอเออเจออุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วอะไรนะเตาเผาเตาเผาเตาเผาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อโอ้โหโอ้โห ว่างั้นเขาเกือบเป็นเขาเตาเผาโทรศัพท์แล้วอ่ะ อืมเกือบไปแล้วอันนี้คืออะไรอะเลเซอร์เลเซอร์เออเลใจเออคือ แต่ละทางยากมากอันนี้ ทุกคนโคตรง่ายก็ต้องเสียนิดหน่อยอ่ะ จึ๊บจึ๊บเออเลิศเออเลิศเออเลิศนี่มันต้องอย่างนี้ครับผมเอาละเข้ามาในห้องนี้ครับนี่คือลิฟต์สินะกดไปเลยครับผมจากนั้นลิฟต์น่าจะพาเราขึ้นไปข้างบนนะฮะทุกคนเพื่อที่จะหาทางออกจากที่นี่ ชืบแล้วไปกันนะครับรับโทรศัพท์ไปแบบช่ำๆเออ เอาละมาอะไรอะรถเรา ทุกคนบอกรถแล้วและจังหวะนี้ไฟดับและข้างหลังเราเจอกับ โอ้โห อืมนี่คือบทลงโทษของการที่จะมาขโมยโทรศัพท์ฉัน ขอโทษไม่ขโมยแล้ว โอเคถ้าผมได้โทรศัพท์แล้วผมจะเอาเงินคืนพี่นะพี่โทรศัพท์อยู่นั่นครับผม นี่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 โทรศัพท์ครับ ไหนๆก็จะได้กลับบ้านแล้วขอโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเออได้ไปแล้วครับผม เอ๊ะรู้สึกว่าไฟพอดับครับ มันยังไงล่ะเนี่ยเน็ตทันหรือเปล่า เน็ตเท่าเน็ตเท่ามีปัญหาหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้ที่นู้คือรถรถขึ้นรถก่อนชึบ ไปเลยไปเลยยูฮู เย่ทุกคนและแล้วเขาก็ออกจากร้านขายโทรศัพท์ของน้าเอ็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนเป็นตามที่ชาวบ้านเขาบอกเลยครับทุกคนน้าเอ็มเจ้าของร้านโทรศัพท์มีความผิดปกติทางสมองแล้วก็มีความเป็นแบบบ้าๆบอๆเห็นบ่ลูกค้าสองคนที่อยู่ในหม่องผลิตเครื่องโทรศัพท์ของร้านเขาน่ะตายไปแล้วครับผมเป็นลูกค้าประจำพ่อมเออแล้วก็ดันไปฆ่าเขาโอ้ขอให้นายเป็นสุคติแล้วกัน ยู โอเคครับทุกคนแบบนี้ก็สีบ้างสนิทครับเป็นการเล่นเรื่อยๆนะคะเนาะเป็นการลบนี้จากเจ้าของร้านที่ชื่อว่าเอ็มซึ่งเป็นเจ้าของร้านโทรศัพท์ครับน่าจะเห็นได้ว่าเขาออปปี้มาทุกหม่องเลยนะครับว่าจะเป็นขั้นตอนการผลิตโทรศัพท์การเผานะครับเนาะนู่นนี่นั่นปอนปลาสายพานโทรศัพท์เครื่องในที่ห้างแล้วเขาก็สีน้ำไปเผาเลยมาบ้านนี้ครับแล้วก็พอโทรศัพท์คอมพิวเตอร์แท็บเล็ตโน้ตบุ๊กหลายอย่างมากเลยครับแต่ว่าเจ้าของร้านนี่เฮ็ดโตแปลกๆแต่เขาเข้าไปร้านแล้วปิดไฟเฮาแล้วก็หายตัวไปน่ากลัวมากเลยครับผมก็ลองมาเล่นเบิ่งครับแมปนี้ก็บ่ได้มีหยังมากมายดอกก็สิว่าสำนี้ครับเล่นสนุกเฮฮากันไปนะครับเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะใครไทยมาคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe กันนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย